شمالي شمالي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความจำเริญความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในขณะนี้ท่านกำลังรับชมรายการตักวาในช่วงของหะดีษวันละบทนะครับ ท่านอัลบุคอรีได้รายงานหะดีษจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุความว่าอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาละ ยุซัลลิมุศศฆีรุอะลัลกะบีริ วัลมารุอะลัลกาอิดิ วัลกอลีลุอะลัลกะซีริ จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่า ผู้น้อยจะให้สลามกับผู้ใหญ่ ผู้เดินจะให้สลามกับผู้นั่ง และคนส่วนน้อย จะให้สลามกับคนส่วนมาก ในสายรายงานของท่านมุสลิมได้ระบุว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายุซัลลิมุรรอกิบุอัลมาชี ผู้ขี่พาหนะ จะให้สลามกับผู้ที่เดิน ในหะดีษ ดังกล่าวนี้ได้สอนแก่เราว่าเมื่อผู้น้อย กับผู้ใหญ่พบกันนั้น ก็ให้ผู้น้อยให้สลามกับผู้ใหญ่ เพื่อผู้น้อยจะได้ให้เกียรติแก่ผู้ใหญ่และแสดงความนอบน้อมกับผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ และผู้ที่กำลังเดินอยู่ ก็ให้สลามกับผู้ที่นั่งอยู่ ก็เพราะว่าผู้ที่เดินนั้นเปรียบเสมือนกับผู้ที่กำลังเดินเข้าไป ในบ้านของผู้ที่นั่งอยู่นั่นเองนะครับผู้ที่เดินจะต้องให้สลามนะครับ คนกลุ่มน้อยเนี่ย ก็ให้สลามกับคนกลุ่มมากกว่า เพราะ คนกลุ่มมากกว่านั้น ถือว่าย่อมมีเกียรติกว่าคนคนกลุ่มน้อยนะครับ ดังนั้นคนกลุ่มน้อยก็ต้อง ให้สลาม กับกลุ่มชนที่มีเกียรติมีเกียรติยิ่งกว่านะครับ ในหะดีษบทนี้ได้สอนแก่เราอีกเช่นเดียวกันว่าผู้ที่กำลังขี่พาหนะ ให้สลามกับผู้ที่เดิน นั่นก็เพื่อว่า ไม่ให้ผู้ที่ขี่พาหนะนั้นเนี่ยมีความยะโสหรือมีความตะกับบร ต่อผู้ที่กำลังเดินอยู่ เนื่องจากมีพาหนะ ดังนั้นผู้ที่ขี่ ก็แสดงความนอบน้อมถ่อมตน โดยการให้สลามแก่ผู้ที่เดิน ท่าน อิหม่ามนะวะวีรอฮิมะฮุลลอฮ์รอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่า หากผู้ที่เข้าไปหาผู้อื่น ผู้เดินเข้าไปหาผู้อื่นเนื่องจากว่ามีธุระหรือต้องการคำปรึกษาหารือ หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ผู้ที่เข้าไปหาผู้อื่นนั้นสมควรให้สลามก่อน ไม่ว่าผู้ที่เข้าไปนั้น จะเป็นผู้น้อย หรือเป็นผู้ใหญ่ก็ตาม ถ้าหากว่าเดินเข้าไปหา ก็ต้องให้สลามก่อนนะครับ แต่เมื่อ หากว่าทั้งสองนั้นต่างขี่พาหนะหรือต่างเดินกัน ท่านอิหม่ามอัลมาซิรีได้กล่าวว่า ก็ให้ผู้น้อยที่ขี่พาหนะ ให้สลามกับผู้ที่อาวุโสกว่าที่ขี่พาหนะ นะครับ แต่ท่านอิหม่ามบุคอรีเนี่ยนะครับได้ทำการรายงานเอาไว้ในหนังสืออัลอาดะบุลมุฟรัดของท่านจากท่านจาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุความว่า อัลมาชิยานีอิซจตะมะอาฟะอัยยุฮุมาบะดะบิสสลามิ ฟะฮุวะอัฟฎอลุ ผู้เดินทั้งสองเมื่อทั้งสองได้พบกันนั้น ดังนั้นผู้ใดจากทั้งสองได้เริ่มให้สลามก่อน เขาย่อมมีความประเสริฐกว่า ซึ่งในตรงนี้นั้นเนี่ยนะครับ หากว่ามีทั้งสองเนี่ยได้ทำการขี่พาหนะหรือทั้งสองได้ทำการเดิน ตามหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ก็ให้ผู้ที่เริ่มสลามก่อนเนี่ยนะครับ เป็นผู้ที่ประเสริฐกว่า โดยที่ไม่คำนึงถึงว่าผู้นั้นจะเป็นผู้น้อยกว่าหรือผู้ที่อาวุโสกว่านะครับ ดังนั้นเราก็สมควรที่จะเริ่มให้สลามก่อนเลย นะครับเพื่อที่จะตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลิฮิวะซัลลัม วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัม